สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็ไม่ได้อยู่ในเกม Roblox นะครับผมวันนี้ผมจะมาลองทำชุดนะครับผมนะฮะหรือว่าทำเสื้อใน Roblox นะครับผมนะลองดูนะครับผมแล้วก็มาขายนั่นเอง <laughs> โอเคนะครับผมนะซึ่งผมทำครั้งแรกนะครับผมนะคือถ้ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันแบบมีผลตอบรับดีอะไรอย่างนี้ผมก็อาจจะแบบทำเสื้อมาขายเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะว่าทำครั้งแรกผมจะได้ขนาดไหนคือผมก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมว่ามันทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมนะเท่าที่เห็นมันก็มีบอกว่าฟอนต์อะไรอย่างงี้ข้างหน้าข้างหลังโอเคมันก็มีตามที่บอกอยู่มันก็ง่ายแหละนะครับผมแต่ว่ารู้เนี่ยคือมันเรายังไม่มีประสบการณ์ในการทำผมก็อาจจะแบบไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะครับผมนะว่าเสื้อครั้งแรกจะเป็นยังไงครับผมโอเคนะครับอันดับแรกนะฮะเราต้องลบไอ้พวกนี้ออกก่อนนะครับผมที่มันเป็นสีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเขาเรียกนะเอาลายเสื้อของเราเองนะครับผมนะโอเคลบออกลบออก ลบออกเดี๋ยวเราค่อยลบไอ้พวกตรงสื่อออกทีหลังนะครับผมก็ดูคลิปใน YouTube ไปด้วยนะดูคลิปของคนอื่นนะแล้วก็สอนสอนแม่งไปด้วยนะครับผมนะผมทำพลาดยังไงก็ต้องขอไว้นะ โอเคฮะลบลบลบโอเคแล้วก็ค่อยลบไอ้ที่ทีหลังนะครับผมนะผมก็ดูดูแบบ ทำครั้งแรกอะเอ๊ะสดๆเลย โอเคฮะแล้วเราก็มานั่งไล่ลบไอ้ตัวหนังสือนะครับผมนะนี่ครับผม โอเคผมไปดูตาม YouTube มาทำตามเขาเลยโอเคไล่ลบไอ้ตัวพวกนี้นะครับผมนะ ไอ้ตัว B ลบออกให้หมดครับผม ตัวนี้เป็นตัว L ฮะโอเคลบออกหมดเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมนะโอเคไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วนะ โอเคฮะ หลังจากนั้นนะครับผมนะเราก็สามารถที่จะใส่สีเสื้อของเราได้เลยนะครับผมนะผมจะเอาเสื้อเป็นสีดำก็แล้วกันนะครับผมเพราะผมชอบสีดำ โอเค โปรแกรมเฮียอะไรก็ใช้ไงวะสัตว์ได้ใช้ไม่เป็น <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวผมจะ เอาเพิ่มเข้ามา Open นะครับแล้วก็ อ่านี่ผมไปโหลดสีมาละแล้วก็ทำการ Copy นะครับผมนะฮะจริงๆเขาใช้โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งผมใช้โปรแกรมนี้ก็น่าจะแทนกันได้แหละเออ อีกโปรแกรมหนึ่งมันจะง่ายกว่าเยอะนะครับผมนะโปรแกรม Paint ป่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่นี่ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกัน โอเคกด Copy มาแต่แล้วก็กดวางมาโอเคครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็ลากลงมาข้างล่างสุดอ่านี่ไง โอเคครับผมโอเคลากมันให้เต็มก็น่าจะประมาณนี้ป่ะ เออ และไอ้ขอบพวกนี้เราต้องลบไหมวะเดี๋ยวผมลบขอไอ้ลบไอ้เศษที่มันยังหลงเหลือแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคน โอเคฮะ โอเค ผมจะเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ โลโก้ของผมมาเลยดีกว่านะครับวันนี้ผมแบบนั่งวาดนะครับผมนะนี่ครับผม เอ่อ อันไหนวะ อ่านี่นี่นี่อ่านี่รูปตัว K นะครับใครสังเกตนะครับผมนะจะมีตัว K กับตัว S นะครับผมนะก็ในโลโก้นี้ ก็คือมันมาจากชื่อย่อช่องผมเองนั่นเองนะครับผม Seeker อะไรประมาณนั้น โอเคผมจะเอาไปแปะตรงหน้าเสื้อฮะ โอเคฮะ copy apply เสร็จแล้วก็มาวางตรงนี้โอ้ ไอ้เหี้ยเต็มเลยวะ ขยายลงแป๊บนึงผมก็อาจจะมึนๆกับโปรแกรมหน่อยนะผมก็ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ โอเค โอเคลากอ่านี่ไงโลโก้ผมมาแล้ว เอียงไหมไม่ต้องเอียงอ่ะเฮ้ยเอียงนิดนึงก็เท่นะ โอ้อย่างนี้แล้วก็ลากลงมาให้อยู่ตรงกลางครับผมแล้วก็ลาก เฮ้ย ลากลงมาปะ เฮ้ยกด apply ก่อนโอเคแล้วก็ ลากมาอยู่อันนี้เอาเฮียมองไม่เห็นเลยขึ้นอีกหน่อยนึงอ่ามาละมาละ เฮ้ยเป็นรูปเป็นร่างโอเคเดี๋ยวผมจะปรับให้มันโลโก้ผมอยู่ตรงกลางก็แล้วกัน อ่าประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้ขอบพวกเคี้ยเนี่ยที่เห็นว่าไอ้ขาวๆที่เป็นลายจุดเนี่ยคือผมต้องลบด้วยหรือเปล่าผมไม่รู้ไงเดี๋ยวลองก่อนนะอันนี้ก็เป็นแบบทดสอบก่อนนะครับผมนะเออทดสอบแต่กูจะวางขายแบบถูกๆ <laughs> โอเคนะครับผมเนี่ยก็น่าจะเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วน่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะแบบทดลองก่อนนะว่าถ้าเราเอาไปใส่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะรูปร่างเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาปรับปรุงแก้ไขกันอีกชุดหนึ่งนะอีกชุดหนึ่งผมจะทำแบบจริงจังเลยโอเคฮะเราก็จะมาอัปโหลดกันนะครับผมมาที่เชิ้ตนะครับผมนะฮะนี่ผมอัปโหลดไปละ แล้วยังไงมันต้องรอปะอันนี้ อ๋อเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับเป็นประมาณนี้นะครับผมนะผมตั้งไปที่สิบนะครับเดี๋ยวค่อยปรับราคาใหม่นะครับผมนะโอ้เสื้อโง่ๆอย่างนี้ขึ้นสิบเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ take off คืออะไรวะเอา เอาเชี่ย remove from your เอาเชี่ยแล้วไงเชี่ยอะไรเนี่ยกูกดอะไรเนี่ยเอาอ่าใส่ละโอเคเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นใน map ดูไปดูเสื้อดูว่ามันจะเป็นยังไงฮะเข้ามาแล้วอยู่ map อะไรไม่รู้โอ้ โอ้โอ้เท่เหมือนกันเนี่ยโอ้โหไอ้เชี่ยแต่มันเป็นจุดเป็นจุดอ๋อสรุปคือต้องลบใช่ไหมไอ้จุดจุดตรงเนี้ย โอ้ช่างมันครับผมนะก็ถือว่าเป็นลายเสื้อเท่ๆครับผมนะฮะ <laughs> โอ้โหเฮ้ยเท่ใช้ได้อยู่นะ โอ้โอ้แล้วอันนี้ map อะไรเนี่ยมันต้องเล่นยังไงเนี่ย โอ้ยเฮียไปกล้ามใหญ่ออกวะ โอ้เท่อยู่ได้อยู่ครับผมนะได้อยู่แนวแบบเท่กางเกงกูยังไม่มีใส่เดี๋ยวผมค่อยทำเป็นเป็นกางเกงด้วยนะเป็นเซตของเสื้อผมเลยนะฮะเออนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่มันทำอะไรเอ้ยต่อยเหรอ โอ้ต่อยพังโอ้ยเอ้า เอ้าเชือกลงไปนอนเลยสัตว์โอ้เดี๋ยวกางเกงเดี๋ยวค่อยทำนะครับผมเดี๋ยวกางเกงยังไม่มีใส่เลยดูดิ โอเคนะครับผมนะผมก็ได้ทำการไปสร้างอีกชุดหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับสำหรับใครที่แบบสนใจนะครับผมอยากจะมาซื้อนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มของผมเองนะครับผมนะเป็น Seeker Shop นะหรือว่า Shop Seeker นั่นเองนะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับผมเสื้อที่เป็นเวอร์ชันแรกนะเห็นป่ะเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผมนะก็เป็นห้า Robux นะอันนี้คือเป็นเวอร์ชันที่ผมแก้ไขมาละก็น่าจะดีขึ้นมันก็น่าจะแพงขึ้นมา นิดหน่อยนะยี่สิบ Robux นะครับผมนะก็หวังว่าทุกคนน่าจะซื้อกันได้นะยี่สิบ Robux ผมว่ามันก็แพงนะแต่ว่า ถามว่ามันอันนี้ไหมผมว่ามันถ้าเสื้อมันถูกเกินไปผมมองว่ามันจะแบบมันจะเกลื่อนนะเข้าใจว่ามันจะเกลื่อนผมจะทำให้แบบเสื้อมันมีมูลค่ามากกว่านี้นะครับผมนะโอเคเนี่ยผมผมทำมาก็อันนี้เป็นเสื้อตัวที่สองนะก็มีลูกเล่นอะไรนิดหน่อยนะมีผ้าอะไรขึ้นมาอย่างนี้โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเสื้อตัวนี้กันดีกว่านะครับผมนะ โอเคโอเคน่าน่าสนใจครับผม เอาไป map อะไรอะไป map นี่ map Titan ของผมเอง <laughs> ถ้าสร้างเล่นๆนะอันนี้ โอเคครับผม ไปดูดีกว่า เสื้อตัวนี้ ก็แพงอยู่ แต่ถ้ามันขึ้นอยู่แต่ถ้าผมทำเขาเรียกว่าถ้าผลตอบรับมันมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือผมก็จะทำทำแบบออกแบบเสื้อไปเรื่อยๆนะครับผมนะ นี่ครับผมเป็นไง โอ้เริ่มดูดีขึ้นนะ นี่ครับผมนะมีโลโก้ตรงนี้ติดด้วยนะครับ จริงๆผมกะว่าจะเอาแบบเป็นโลโก้ของ YouTube มาแปะตรงนี้ข้างหลังด้วย แต่ผมคิดว่าไม่ดีกว่านะครับผมนะเออมันมันไม่ใช่ของผมอะเออมันโลโก้ของ YouTube อะอันนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นโลโก้แบบตัว เอส เค นะครับผมผมไม่อยากเขียน SeeKerTV อะไรอย่างงี้มันมันจะมันดูเห่อไปบางคนอาจจะคิดว่าไอ้เหี้ยชื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่อยากจะใส่นะครับผมก็เลยคิดแบบให้มันเป็นตัวอักษรที่แบบว่าสื่อได้นะครับผมนะว่ามันอะไรเงี้ยตัว K กับตัว S อะเห็นปะเนี่ยเห็นปะ S S คือตรงนี้ตัว K คือสอนอย่างงี้โอ้โหเท่จัดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ถือว่าบรรลุเออ มีลูกเล่นแค่เนี้ยเออเสื้อผมนะครับมีแบบเขาเรียกว่าอะไรปอกปอกเสื้อเขาเรียกว่าปกเสื้อเออปอกเสื้อเหี้ยอะไรวะแล้วแขนไอ้ตรงนี้คือผมยังเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นจริงๆผมกะว่าจะเอาเป็นแบบสีผิวนะแต่ว่าเอาผมขี้เกียจอะเอาง่ายคือมันมันตัดกันอะผมทำไม่ตรงผมก็เลยแบบว่าเอาสีขาวล้วนไปเลยฮะเดี๋ยวกางเกงนะครับผมกางเกงกับหมวกอะไรนี้ค่อยว่ากันใหม่นะเออแต่นี้ก็ถือว่าสวยนะจริงๆผมกะว่าจะเอาตรงนี้เป็นเน็กไทเสร็จแล้วก็โลโก้ผมตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมก็จะพัฒนาเสื้อผมไปเรื่อยๆเอาง่ายๆนะถ้ามีคนซื้อซื้อเยอะนะครับผมนะก็สำหรับใครที่แบบว่าเอ่อยังไม่ค่อยมี Robux นะครับผมนะก็แนะนำให้ไปซื้อเสื้อตัวห้า Robux ก็ได้นะครับผมนะเออก็ก็ถือว่ายังมีอยู่นะครับผมนะแบบราคาถูกๆแต่นี่ก็อัพราคาขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะผมว่าเนี่ยผมนะมีผ้าย้อยลงมาโอ้เท่เฟี้ยวจัดอะไรอย่างงี้นะครับผมนะโอ้เดี๋ยวในอนาคตก็อาจจะแบบว่าพัฒนาการแบบเขาเรียกลายเสื้อปะรอยยับของเสื้อนะอันแต่นี่ยังไม่มีแบบเสื้อเรียบๆไปก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะโอ้โหนี่ครับผมกางเกงเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวผมจะทำเป็นครบเซตเลยนะเป็นแบบแนวดำแบบเท่ๆ cool ๆหมวกนี่คือน่าจะทำยากนะผมเห็นเขาบอกมานะเพื่อนผมบอกว่ามันต้องส่งเรื่องให้โรบง Roblox อะไรอีกนะฮะทำแบบยุ่งยากเดี๋ยวผมจะทำแบบเท่าที่ผมทำได้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวพวกมงพวกหมวกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาทำนะครับผมนะโอ้โหมีเสื้อของตัวเองเป็นไงภูมิใจฮะโอเคนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับก็วิธีทำเสื้อจริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าต้องมีพรีเมียมนะครับผมนะมีพรีเมียมของ Roblox นะครับผมนะก็มันก็ทำได้แหละนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวครั้งหน้านะฮะผมจะมาทำเขาเรียกว่านะทำกางเกงเข้ากลุ่มก่อนง่ายๆเข้ากลุ่มถ้าเห็นเสื้ออะไรเข้ามาใหม่ก็ซื้อได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมานั่งทำเสื้อสวยๆอะไรอย่างนี้ลงด้วยนะครับผมนะก็ถือว่ามาประกาศก่อนโอเคสำหรับคลิปนี้นะบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย